สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom CoinChannal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับ สมาชิกใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งมาติดตามแล้วก็เพิ่งมารับชมคลิปของผมนะครับ ก็ ช่องของผมนะครับ SaranromCoinChannal จะเป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อส่วนใหญ่หลักๆเลยจะเป็นเหรียญหมุนเวียนพวกนี้นะครับ เหรียญหมุนเวียนปีพศต่างๆนะครับ เพราะว่าเหรียญหมุนเวียนเนี่ย มีโอกาสพบเจอกันได้ทุกคนนะครับ ผมก็เลยเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ก็คือ Saranrom แปดแปดแปด นะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ไลน์ ไอ ดี ย้ำว่าเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับ ก็ส่งรูปเหรียญที่ ผมประกาศรับซื้อนะครับ ส่งรูปเหรียญมาทาง ไลน์ แล้วก็ผมจะทยอยตอบกลับนะครับ เน้นนะครับว่าจะทยอยตอบกลับไม่ได้ไม่ได้ตอบกลับเลยภายใน ห้านาทีสิบนาทีนะครับ จะทยอยตอบกลับช่วงที่ผมว่างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มามีเหรียญมาขายหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ สิ้นเดือนนะครับ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อันนี้ก็คือมีมาขายหน้าร้านนะครับขอแจ้งนิดนึงนะครับ ร้านของผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ หลายๆท่านยังไม่รู้ คืออ่าคิดว่าอยู่ที่กรุงเทพบ้างนะครับ ก็ไม่ใช่นะครับ ร้านผมอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ไม่มีสาขา ไม่มีเครือข่าย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมทำช่องนี้นะครับ ผมทำคนเดียวนะครับ ไม่มีทีมงานนะครับ ตอนนี้ผมทำคนเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ คุณลุงนะครับ ท่านหนึ่งก็ได้รับชมทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เป็นความโชคดีนะครับ ที่อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันนะครับ คุณลุงท่านนี้ก็นำเหรียญมาขายที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเหรียญแบบไหนที่ทางช่องรับซื้อนะครับ ก็ เหรียญเหล่านี้นะครับ คือไม่ใช่เหรียญหมุนเวียนนะครับ มีอยู่ชุดหนึ่งที่เป็นเหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญอ่าอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ ชุดนี้ก็คือเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ วาระต่างๆ อ่านี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะห้าสิบเหรียญห้าสิบกว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญพวกนี้ยังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ ก็มีวาระต่างๆนะครับ ก็คงคงได้ดูไม่หมดทุกวาระหรอกครับ แต่ว่าคือให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เหรียญแบบนี้ยังพบเจออยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียน แล้วก็ <coughs> ถ้าใครเจอก็เก็บสะสมไว้ได้นะครับ ราคารับซื้อนะครับ หลายๆคนอยากจะฟังราคารับซื้อ ราคารับซื้อชุดนี้อ่าเป็นเหรียญพวกเหรียญวาระธรรมดานะครับ ราคารับซื้อจะไม่สูงนะครับ ผมรับซื้ออยู่เหรียญละ สิบสามถึงสิบสี่ บาทแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเหมือนกับที่หลายๆท่านส่งรูปมาสอบถามนะครับ ผมซื้อเหรียญละ สิบสามถึงสิบสี่ บาทนะครับ เป็นวาระธรรมดาพวกนี้นะครับ แล้วก็ ผมขายออกเหรียญละ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทแค่นั้นเองนะครับ รับซื้อ สิบสามถึงสิบสี่ บาท ขายออก อ่า สิบหก สิบเจ็ด บาทนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อว่าผมขายราคานี้จริงๆ ก็ไปติดตามดูช่องที่ผมขายเหรียญได้นะครับ ผมมีอีกช่องหนึ่งชื่อช่องว่าผู้ชายขายเหรียญนะครับ ช่องนั้นเพื่อนๆจะรู้ราคาที่ผมขายนะครับ ว่าราคาเป็นยังไงไปติดตามกันได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญวาระธรรมดานะครับ ซื้อเข้า สิบสามถึงสิบสี่ บาทนะครับ แล้วก็มีวาระพิเศษขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ วาระพิเศษไปอีกก็มีพวก ออมสินนะครับ แล้วก็ พระพี่นางนะครับ อันนี้ก็คือ สามสิบสี่สิบ บาทนะครับ แล้วแต่สภาพนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ ที่ได้มา อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเก็บใส่ถุงดีกว่านะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ก็มีสั่งมาเยอะนะครับ เพราะว่าผมขายออกเหรียญละ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทนะครับ มีออเดอร์เข้ามาเป็นแบบ สี่ห้าร้อย เหรียญนะครับ เพราะว่าเขา บางท่านก็ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เนี่ยแหละครับ ที่จะสั่งกันนะครับ เพราะว่าเอาอยากจะเอาไปเก็บบ้าง อยากจะเอาไปแบบคัดสวยๆ เอาไว้แจกบ้างนะครับ ก็ผมก็พยายามหาอยู่นะครับ เหรียญพวกนี้นะครับ วันนี้ก็ได้มาอีก อีก ห้าสิบ กว่าเหรียญนะครับ ก็น่าจะแบ่งปันให้กับท่านที่สั่งจองกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ ขายออกเหรียญละ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทเนี่ย วาระแบบนี้ผมก็คละให้ไปหมดเลยนะครับ คือผม ซื้อเหมามาผมก็ขายเหมาไปนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ มีเหรียญบาทครุฑรู้สึกว่า ยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ อันนี้คือที่ส่งที่นำมาขายหน้าร้านนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ ราคาตามสภาพ ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าเหรียญนะครับ นี่นะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ อันนี้คือมารีวิวนะครับที่ คุณลุงท่านหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube แล้วก็โชคดีอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาขายหน้าร้านนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญบาทนะครับ เนี่ย อันนี้โปรยข้าวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสด็จนิวัฒน์แต่ว่าไป เชื่อมมานะครับ สภาพก็ดูดูสภาพเอานะครับ นี่นะครับ ก็เหรียญพวกนี้ราคาไม่สูงนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อก็คือเหรียญหลักๆเป็นเหรียญพศพวกนี้นะครับ ราคาจะสูงกว่านะครับ มีนิกเกิล นิกเกิลห้าบาทนะครับ นี่นะครับ นิกเกิลห้าบาท ก็คละวาระกันมานะครับ อันนี้ก็ราคาไม่สูงนะครับ ในกลุ่มซื้อขายบางวาระก็ขายกัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ เพราะมันเป็นวาระธรรมดาเนี่ย อันนี้ก็ผลิตเยอะนะครับ อันนี้ผมก็ขายออก ยี่สิบ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยราคาไม่สูงนะครับ ท่านใดมีเยอะๆต้องการขายอ่ะสอบถามได้นะครับ แต่ถ้ามีเหรียญสองเหรียญอ่ะมันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ามันมันมันมูลค่ามันในกลุ่มซื้อขายเขาเล่นกันก็ไม่เกิน สามสิบ บาทนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ก็คือมารีวิวให้ดูที่ได้มาวันนี้ แล้วก็มีเหรียญสองบาท สองบาทก็ปกติก็ไม่ <laughs> เหรียญย่อยๆพวกนี้ปกติผมไม่ค่อยได้รับซื้อนะครับ แต่อันนี้ก็คือช่วยซื้อนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเหรียญสองบาท ก็คละสภาพมานะครับ เหมือนเดิมนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อตัวนี้นะครับ แต่คือสำหรับท่านที่รับราคาได้นะครับ เพราะว่าผมจะซื้อไม่แพง ย้ำเลยนะครับ ซื้อไม่แพง ถ้าท่านมีเยอะๆท่านต้องการขายก็ ก็ช่วยซื้อได้นะครับ นี่นะครับ มีหลายๆท่านนะครับ คอมเมนต์สอบถามว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ซื้อไปทำอะไรนะครับ คำถามที่พบเจอบ่อยๆก็คือว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ก็อยากให้ติดตามดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็ตอบมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ว่าซื้อจริงหรือเปล่า ผมอยากให้ท่านได้ดูคลิปมากกว่านะครับ ว่าที่ส่งมาขายกันเนี่ย ส่งมาจริงหรือเปล่า หรือว่าผมส่งให้ตัวเอง ซึ่งผมก็ไม่รู้จะส่งให้ตัวเองทำไมนะครับ เวลาผมก็ไม่ค่อยจะมีอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าส่งมาขายจริงไหม นี่ก็มีอีกสองชิ้นน่ะที่ยังไม่ได้แกะ เดี๋ยวรอแกะนะครับ เดี๋ยวขอทำคลิปนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาท วาระธรรมดานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ก็ซื้อมาก็ราคาไม่สูง ซึ่งเดี๋ยวผมก็ขายไปราคาไม่สูงนะครับ ผมอาจจะบวกจากราคาที่ซื้อมาเหรียญละสองบาทสามบาทแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ขายเหมานะครับ อยากรู้ราคานะครับ ไปติดตามได้นะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าช่องหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอรีวิวอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็เหลืออีกหนึ่งรายการนะครับ ที่ที่คุณลุงท่านนี้เอามาขายนะครับ ก็ยอดทั้งหมดนะครับ มีหนึ่งมีเนี่ยมีหนึ่งสองสามสี่มีเหรียญนิกเกิลสิบบาทสองเหรียญนะครับ มีตัวนี้ แล้วก็มีเหรียญบาทครุฑยี่สิบกว่าเหรียญ แล้วก็มีเหรียญตราแผ่นดินอีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ เหรียญ ผมไม่ค่อยไม่ต้องเอาออกมานะครับ ตราแผ่นดินสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ชุดนี้นะครับที่ผมซื้อมานะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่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 การันตีนะครับ ไม่ไม่การันตีตัวเองนะครับ ว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ส่งมาขายก็น่าจะรู้นะครับว่าซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ก็ท่านก็น่าจะรู้ดีกว่าทุกคนนะครับ กว่าหลายๆท่านที่ตั้งคำถามว่าเอ้ยมันปั่นยอดวิวหรือเปล่า มันมันมัน <laughs> Saranrom มันซื้อจริงหรือเปล่า ก็อยากให้ดูหลายๆคลิปนะครับของผมที่ผมทำคือมันมันส่วนใหญ่ก็เป็นคลิปรีวิวที่ส่งมาขายนะครับ แล้วก็อ่าเดี๋ยวจะแนะนำนะครับ ท่านที่อยากรู้ราคานะครับว่า <coughs> มันซื้อรับซื้อถูกจังเลย Saranrom เนี่ยรับซื้อ รับซื้อถูกแบบนี้มันมันมัน มันขายเหรียญเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าผิดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับเป็นอีกช anel หนึ่งของผมนะครับที่ผม นี่นะครับช่องนี้นะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ราคานะครับว่าผม ซื้อถูกแล้วผมมาขายแพงหรือเปล่านะครับท่านไปดูช่องนี้ได้เลยนะครับ ว่าผมขายราคาเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับช anel ผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับถึงไม่ซื้อก็ไปตรวจสอบดูราคาได้นะครับราคาในกลุ่มซื้อขายสำหรับราคา ไม่เชิงราคาในกลุ่มซื้อขายราคาที่ผมขายนะครับผมก็จะทำคลิปลงในช่อง YouTube นี่นะครับเป็นการรีวิวเหรียญที่ส่งมาขายแล้วก็ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะลงแล้วก็จะปิดหมดเนี่ยเพื่อนๆดู ปิดหมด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 ก็คือขายหมดแล้วนะครับแต่ว่าถึงว่าคลิปจะปิดหมดแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูราคาได้นะครับว่าราคาขายมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเผื่อเพื่อนๆต้องการจะมาในด้านนี้ไม่รู้ราคาเลยไม่รู้ราคาซื้อขายเลยนะครับก็เข้าไปศึกษาราคาได้นะครับอันนี้ก็เป็น อี พี ล่าสุดนะครับ อี พี ที่สามสิบหกวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็มีขายเหรียญแต่คือว่าอันนี้ก็คือขายหมดแล้วผมยังไม่ได้ไปแก้ไขว่าเป็นปิดหมดนะครับส่วนใหญ่จะไม่เกินหนึ่งวันนะครับก็จะขายหมดนะครับก็ลองลองเข้าไปดูกันได้นะครับว่าขายถูกขายแพงซื้อมาถูกแล้วขายแพงจริงหรือเปล่าหรือว่าซื้อมาถูกแล้วมาขายราคาเหมาะสมหรือว่าซื้อมาถูกแล้วมาขายถูกนะครับก็ลองไปดูได้นะครับก็ ลงมาก็ปิดหมดทุกรายการนะครับก็ไปดูว่าราคาเป็นยังไงนะครับสำหรับท่านที่ต้องการศึกษาเรื่องราคาซื้อขายกันนะครับก็อ้างอิงจากตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับก็มีส่งทุกวันนะครับ เพจไม่ใช่เพจนะครับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ YouTube ก็มีผู้ชมเริ่มติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเนี่ยทักไลน์ดีสลาลมแปดแปดแปดนะครับ ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญที่ถ้าท่านเก็บไว้เหมือนเหรียญครุฑเนี่ยเหรียญครุฑนี้จะจะต้องการเยอะนะครับเก็บไว้เยอะๆท่านใดที่มีเยอะเป็นร้อยเป็นพันเหรียญเนี่ยอยากจะขายก็ลองสอบถามกันมาดูนะครับสอบถามราคากันได้เก็บไว้ สำหรับท่านที่ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับไม่มีทายาทสืบต่อกลัวที่จะหายกลัวขโมยขึ้นบ้านนะครับ เอามาเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับเน้นนะครับเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับทางช่องรับซื้อนะครับมีร้อยก็ซื้อมีสองร้อยมีกี่ร้อยก็ซื้อมีเป็นพันก็ซื้อนะครับลองคิดคำนวณดูนะครับว่า เก็บไว้ดีไหมหรือว่าขายดีกว่านะครับก็ลองลองไปดูกันนะครับส่วนเหรียญอื่นๆก็ลองสอบถามกันดูนะครับนี่นะครับ หรือ ลองไปดูคลิปย้อนหลังของช่องผมได้นะครับสำหรับท่านที่มาติดตามใหม่ๆว่า ช่องนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมบอกก็ได้นะครับช่องผม Saranrom CoinChannel นะครับช่องของผมนะครับเป็นช่องผมเป็นพ่อค้าหาของมาขายนะครับถ้าเหรียญที่เพื่อนๆมีผมสามารถซื้อไปแล้วไปขายต่อทำกำไรได้อันนั้นคือผมรับซื้อหมดนะครับแล้วเหรียญที่ผมไม่รับซื้อก็คือเหรียญยังไงเหรียญที่ท่านไปดูคลิปช่องอื่นมาช่องอื่นทำคลิปบอกว่า เหรียญพวกนี้เหรียญละหมื่นเหรียญละแสนนะครับท่านติดต่อช่องที่ทำคลิปไม่ได้แล้วท่านจะมาขายช่องผม คือผมไม่รับซื้อนะครับคือผมอยากจะขายเหรียญช่องผมให้ดูคลิปช่องผมง่ายๆนะครับท่านอยากจะขายช่องไหนท่านดูคลิปช่องนั้นนะครับท่านดูคลิปช่องไหนท่านก็ส่งไปขายช่องนั้นท่านไปดูคลิปช่องอื่นบอกว่าเหรียญละแสนท่านจะมาขายช่องผมผมไม่ซื้อแล้วท่านมาบอกว่าผมซื้อไม่จริงอันนั้นก็คือไม่ได้ผิดที่ผมนะครับผิดที่ท่าน การช่องช่อง YouTube เนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับต้องลองศึกษาแล้วก็มันก็วิเคราะห์ได้ง่ายวิเคราะห์ได้ไม่ยากนะครับว่าช่องไหนซื้อจริงช่องไหนซื้อไม่จริงช่องไหนซื้อจริงช่องไหนต้องการยอดวิวนะครับ ท่านลองติดต่อช่องเหล่านั้นดูถ้าติดต่อได้เขาซื้อจริงเออเขาก็ซื้อจริงท่านก็ติดต่อช่องนั้นยาวๆไปเลยนะครับ มันมันมันตรวจสอบช่องไม่ยากเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวก็ประมาณนี้นะครับช่องหลายๆท่านที่ติดตามผมก็น่าจะรู้นะครับว่า อ่า <laughs> พอบางทีพูดไปแล้วมันพูดยาวนะครับอยากจะทำคลิปสักเจ็ดนาทีก็เกินทุกทีนะครับไม่ต่ำกว่าสิบนาทีทุกทีก็ เป็นสไตล์ไปแล้วนะครับต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับก็อาจจะพูดนานไปนิดก็สำสำหรับท่านที่รับชมจนจบก็ขอขอบคุณนะครับก็ผมพยายามใส่เนื้อหาใส่สาระใส่ความจริงในคลิป ให้เพื่อนๆได้รู้ให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับแล้วไปวิเคราะห์กันเองนะครับส่วนท่านจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมอันนั้นคือ เป็น ความคิดของท่านเป็นสิทธิ์ของท่านในการเชื่อผมได้แค่ นำเสนอผมพยายามนำเสนอในสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ใกล้เคียงกับกลุ่มซื้อขายมากที่สุดนะครับอันนี้คือช่องของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ